ปั่นนาได้ลึกกว่าไถนาได้ลึกกว่าทำงานเร็วและลดระยะเวลาการเก็บเกี่ยวข้าวลดไปอีกหนึ่งเดือนข้าวเราก็จะดีขึ้นอีกเยอะใช้อย่างผมน่าจะสบายครับ ผมสมศักดิ์บัวผันนะครับทำนาปลูกข้าวโพดปลูกถั่วครับทั้งหมดสองร้อยห้าสิบไร่ครับด้วยรถคันเดียวทีนี้ทำไม่ทันครับ ก็ถึงได้ออกรถแชมป์ตัวนี้ออกมาใหม่ครับปั่นนาได้ลึกกว่าไถนาได้ลึกกว่าทำงานเร็วและลดระยะเวลาการเก็บเกี่ยวข้าวลดไปอีกหนึ่งเดือนข้าวเราก็จะดีขึ้นอีกเยอะกำลังดีใช้ได้ประหยัดน้ำมันไม่มีปัญหาเลยครับช่างเขาเข้ามาเช็คตามกำหนดการ เลยรถแทรกเตอร์คันนี้ครับส่งลูกเรียนจบการบินอยู่ที่หัวหินนะครับการันตีเลยครับไม่ผิดหวังครับแน่นอนครับทั้งน้ำมันทั้งกำลังโอเคครับใช้อย่างผมน่าจะสบายครับ
เยี่ยม
กดติดตามแล้วอย่าลืมกดระฆังแจ้งเตือน จะได้ชมวิดีโอใหม่ก่อนใครนะครับ
เคล็ดลับพารวย